สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบกับนิตยสารแม่นาคออนไลน์ ในเวลานี้มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลก คนที่ในชีวิตเนี่ยไม่เคยเล่นลอตเตอรี่เลยนะ วันนี้เขาเริ่มหันมาซื้อลอตเตอรี่แล้ว แน่นอนเลยครับ ในเมื่อเขารู้ว่าผมทำหนังสือเกี่ยวกับโชคลาภก็ถามนะฮะ ผมก็ให้เข้าไป สองงวด มันก็เข้าทั้งสองงวด คนทำหนังสือเขามีข้อห้ามนะครับว่าจะเล่นลอตเตอรี่ไม่ได้เพราะตัวเลขจะเคลื่อน ในเมื่อคนเราฝากความหวังไว้กับลอตเตอรี่เนี่ย สถานที่แห่งโชคลาภ รวมทั้งวัตถุมงคลที่นำพาแห่งโชคลาภเนี่ย จะต้องอยู่ในหนังสือแม่นาค คลิปนี้เป็นเรื่องราวของผีน้อยกบชัยโย ผีน้อยกบชัยโยนี่ถือแปลว่าเป็นวัตถุมงคลที่สายมูให้การยอมรับนะครับว่าถ้าหากว่าซื้อลอตเตอรี่อะไรตามนะ คุณจะเลือกเลขหรือไม่เลือกก็ตามแต่ถ้าหากว่าบนลอตเตอรี่นั้นมีรูปผีน้อยกบชัยโยเนี่ย โอกาสถูก มีถึง แปดสิบ บางคนบอกว่าเขาเนี่ยซื้อแล้วทำไมไม่เห็นถูกเลย มันต้องควบคู่กับอะไรครับ วัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกมันตสยามนั่นก็คือ เป็นรูปของผีน้อยกบชัยโย ซึ่งให้บูชาคู่กัน ในเมื่อคนเรานะครับว่า มันจะต้องศึกษาอะไรให้ลึกซึ้งว่าไม่ใช่ว่าคุณเจอลอตเตอรี่ผีน้อย คุณเจอกบชัยโยเนี่ยคุณซื้อปั๊บจะถูกไม่ใช่ คุณจะต้องมีตัวช่วยด้วยครับนั่นก็คือ ผีน้อยกบชัยโย คลิปนี้ก็ต้องรบกวนท่านอาจารย์แขกอธิบายให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวของผีน้อยกบชัยโยเนี่ยมีความเป็นมายังไง ในเมื่อเรามีวัตถุมงคลแห่งโชคลาภซึ่งมีโอกาสถูกลอตเตอรี่ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สถานที่แห่งโชคลาภคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆไปที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีครับ มีแฟนหนังสือแม่นาคเล่าให้ผมฟังนะครับ บอกว่าเขาไป ที่ปรางนางผมหอม ปรางนางผมหอมนี่สร้างในศตวรรษ ที่สิบเจ็ดในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ก็ถือว่ามีอายุเป็นพันปี ในปรางนางผมหอมเนี่ยมีรูปเคารพของหญิงสาว ซึ่ง แต่งชุดแบบที่เรียกว่าไม่ใช่ชุดไทยนะฮะเป็นลักษณะแบบพวกเอ่อทางมอญทางรามัญพวกนี้ ก็ถือว่า เป็นรูปเคารพที่คนในพื้นที่ให้ความเคารพมากๆเลย เรื่องราวของนางผมหอมเนี่ยมันมีอยู่หลายตำนานด้วยกันนะครับ แต่ที่ถูกบันทึกไว้นั่นก็คือ บริเวณเป็นที่ตั้งของปรางนางผมหอมนี้ก็คือเป็นที่ฝังศพของนางผมหอม โดยมีเรื่องเล่ากันว่าในสมัยก่อนนะครับ นางผมหอมเนี่ยเป็นลูกของเจ้าเมือง เป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างงดงามมากทีเดียว วันหนึ่งในขณะที่นางผมหอมไปสระผมนะครับ ผมของนางผมหอมแน่นอนเลยครับ คนสระผมจะรู้ว่าเส้นผมมันต้องขาด ในเมื่อเส้นผมมันขาดก็ลอยไปตามน้ำมันบังเอิญไปเจอกับ เจ้าเมืองเจ้าเมืองหนึ่ง เห็นเส้นผมนางผมหอม แล้วมันมีกลิ่นหอม เย้ายวนใจ สั่งให้ทหารไปตามหาเจ้าของเส้นผม ทหารก็ใช้เวลาพอสมควร ในที่สุดก็ไปเจอ ว่า เจ้าของผมเนี่ยคือ เป็นธิดาของเจ้าเมืองเมืองนี้ เจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งก็คือที่เห็นนางผมหอมแล้วหลงรักเดินทางไป ปรากฏว่า ต้องพบกับความผิดหวังเนื่องจากนางผมหอมเนี่ยมีคู่รักอยู่แล้วและกำลังจะอภิเษก แต่ด้วยความที่คิดว่าไอ้แบบที่ขายดีขายได้แน่นอนเลย ก็ท้าครับท้า ไม่ใช่ท้ายิงกันนะครับ ท้าตีคลี ตีคลีนี่ มันก็เหมือนกับตีกอล์ฟนะฮะก็คือว่าเอาลูกลูกหนึ่งมาแล้วก็ ตีให้เข้าประตูอีกฝ่ายตรงข้ามนึกออกนะครับ ขณะที่ เจ้าชายทั้งสองเมืองซึ่ง คนหนึ่ง เป็นว่าที่สามีนางผมหอมอีกคนหนึ่งเป็นคนที่แอบมารักแอบมาชอบนางผมหอม กำลังตีกันอยู่นั้น นางผมหอมเกิดความ อึดอัดใจ ตัดสินใจครับฆ่าตัวตาย เมื่อ เจ้าชายทั้งสองเมืองรู้ว่านางผมหอมเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ความโศกเศร้าเสียใจครับ ตายตามทั้งคู่เลย ด้วยเหตุนี้เองครับเรื่องราวของนางผมหอมนี้ ก็จบลงด้วยความตายความโศกเศร้า มันก็แปลกนะครับว่าคนเราเนี่ย ในเมื่อรู้ว่านางผมหอมไม่สมหวังเรื่องความรักแต่มีคนเป็นจำนวนไม่น้อยไปขอความรักกับนางผมหอมโดยเฉพาะหญิงสาว ปรากฏว่าสมความปรารถนา ก็มีนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันว่า มันเหมือนกับเจ้าแม่สร้อยดอกหมากแล้วเอ่อแม่เอ่อย่านาคอ่ะ ที่ผิดหวังเรื่องความรัก ในเมื่อผิดหวังรู้รสชาติความเจ็บปวดเป็นยังไง ใครก็ตามมาขอความรัก ท่านจะประทานให้ เช่นเดียวกับนางผมหอม ถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการเรื่องความรักสมความปรารถนาแนะนำไปอำเภอลำสนธิ ไปปรางนางผมหอม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือรูปเคารพของนางผมหอมนะครับให้สมหวังเรื่องความรัก ส่วนเรื่องโชคลาภนี่ มีคนห้าคนนะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเพราะมาขอ ตัวเลข จากนางผมหอม ไม่ธรรมดานะครับ ห้าคนถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ฮือฮามากๆเลย การเดินทางสะดวกสบายครับเพื่อนๆนะฮะที่จอดรถก็มีสามารถจอดได้ แต่ว่าเรื่องอาหารการกินนี่จะต้องขับรถออกมาค่อนข้างไกลนิดนึง ชาวบ้านแถวนั้นก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวง่ายๆนะฮะก๋วยเตี๋ยวริมริมทางขาย ผมไปแวะชิมดูชามหนึ่งสามสิบบาทก็อร่อยนะฮะมีหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เรียกว่าพอสมควรทีเดียวก็เรียกว่าเป็นทางเลือกในการเลี้ยงชีพของคนอำเภอลำสนธิบริเวณปรางนางผมหอม เอานะครับคลิปนี้ก็คงจะสมบูรณ์ฮะหนึ่งผมแนะนำสถานที่โชคลาภแล้วก็คือปรางนางผมหอมที่อยู่อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรีนะครับและสอง วัตถุมงคลแห่งโชคลาภผีน้อยกบชัยโยครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะฮะแล้วก็ภาพประกอบที่ผมเอามาเนี่ย เป็นเรื่องจริงก็คือว่ามีแฟนหนังสือแม่นาคครับ เดินทางไปขอนางผมหอมเกี่ยวกับเรื่องการทำมาค้าขาย นาง คนที่ขอเนี่ยเขาบอกว่าขอให้นางผมหอมเนี่ย ช่วยให้เขาขายได้นะฮะวันหนึ่งเนี่ย ไม่ต่ำกว่าหมื่นบาท เป็นเรื่องยากนะครับ แต่ นางผมหอมช่วยครับได้ถึงวันหนึ่งเกือบสองหมื่น ทั้งนั้นที่ทำเลก็ไม่ดี แต่มีลูกค้าเนี่ย เข้ามา คนแล้วคนเล่า เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของรูปเคารพนางผมหอม คลิปแรกนะครับตอนที่เขามาอธิษฐานจิต มาขอมาบอกกล่าว คลิปที่สองครับ หลังจากสมความปรารถนาแล้ว เอาชุดไทยมาเซ่นไหว้ถวายรูปเคารพของ นางผมหอม การเคารพ การเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามนะครับ คิดดูให้ดีนะครับว่าเราพร้อมที่จะเซ่นไหว้หรือว่าแก้บนหรือเปล่า หายนะมาหลายรายแล้วนะครับเพราะทำอะไรแบบที่เรียกว่า ไม่คิดให้รอบคอบ เราต้องบอกนะครับว่าขอให้ได้โชคลาภพอที่จะ ซื้อเครื่องเซ่นไหว้ดีๆมาให้ เอาละครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตาม พบกันใหม่ เรื่องราวดีๆจากช่องเจ้าพระยาแชนแนลนิตยสารแม่นาคออนไลน์ครับ ขอบพระคุณครับ
ถ้าคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของสลากกินแบ่งรัฐบาลจะรู้ว่า มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ในสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
ในทุกใบเหมือนกับว่าเป็น อ่า คิว อาร์ Code อะไรประมาณ
อ่า
อืม
แบบนั้นของสลากกินแบ่งของแต่ละแต่ละใบที่ทางรัฐบาลก็พิมพ์ออกมาก็
อ่าอ่า
ค่ะ
เป็นรูปต่างๆแล้วมันจะมีอยู่สองสัญลักษณ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่
อืม
นำโชค
ถูกกล่าวขาน
ค่ะ
อืม
ถูกกล่าวขานและมีการถูกพูดถึงว่าเป็นสัญลักษณ์ของการนำโชค
อืม
ก็คือผีน้อยกับกบชัยโยก็คือเป็นรูปผีแคป
อื
อืม
ม
เปอร์
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็เป็นรูปกบกำลังยกมือเหมือนกบชัยโย
อ๋อ
อ่าดีใจเงี้ย
ยกมือ
อ่าสัญลักษณ์เนี่ยสองอย่างถ้าอยู่ในลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
อ่า
จะมีราคาที่แพงมากสลากใบนั้นไม่สนว่าเป็นเลขอะไร
อ๋อ อ๋อ
อ่าแต่จะถูกขายในราคาที่แพงมากด้วยเหตุผลที่ว่า คือมีความเชื่อว่า รางวัลใหญ่ๆมักจะมีสัญลักษณ์เนี่ยอยู่ใน ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลใหญ่ๆด้วย
อย่างนี้แปลว่าแต่ละใบก็มีสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันเนี่ยอาจารย์
ไม่เหมือนกันเลย
แล้วจำเป็นจะต้องมีคู่ไหมคะอาจารย์มีทั้งคู่
อ๋อ
และส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์รางวัลอย่างงวดที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ก็มีผีน้อยกับกบแคปเปอร์
ส่วนใหญ่จะคู่
ก็คือคู่
อะไรไม่ผี
กัน
กัน
ผีน้อยกับกบชัยโย
กบชโยส่วนใหญ่จะอยู่คู่กัน
อยู่ด้วยกัน
อื
อื
ในใบนั้นเลย
ม
ม
ก็ขนาดรางวัลที่หนึ่งที่ผ่านมางวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
ค่ะ
อืม
ก็ยังมีผีน้อยกับกบชัยโยอยู่ในรางวัลที่หนึ่ง
อ
อืมื
นี่ก็เลยกลายมาเป็นที่ที่มาว่าผีน้อยกับกบชัยโยเนี่ย
ม
ถ้าอยู่ในลอตเตอรี่จะถูกขายราคาสองเท่า
แพงขึ้น
อืม
แพงขึ้นโดยไม่สนเลขอะไรเพราะมีความเชื่อว่า
อืม อืม
จะเป็นสัญลักษณ์แห่งการนำโชค
นำโชคอืม
ที่ถูกเรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ในวิชาระบบเหมาซาเนี่ยเขาเรียกพวกนี้ว่าตัวเป็นตัวตายหรือตัวแทน
อืม
อืม
วิชาการสร้างตัวแทนหรือตัวเขาตัวจำลองหรือเป็นภาษาคนรุ่นใหม่ก็คือเซินเจิ้น
เซินเจิ้น
ก็คือก๊อปมันมาเลย
อืม
อ่าอ่าอ่าเซินเจิ้น
ก๊อปมันมาแล้วมีพลังงานเหมือนกันหรืออาจจะดีกว่าด้วย
อ่า อ่าอ่า
อ่า
อ่าเราจะเห็นว่าสินค้าก๊อปจีนบางรายการมีคุณภาพดีกว่าเจ้าของอีก
ดี ใช่
ใช่
อ่าอะไรประมาณแบบนี้ในวิชาเหมาซาเนี่ยก็มีวิชาที่เรียกว่าตัวเป็นตัวตายหรือตัวแทน
ครับ
อ่าในรูปลักษณ์ของเชิงสัญลักษณ์
ครับ
เราก็เลยได้นำ ศาสตร์อภิมหาปรัชญาความเชื่อของเหมาซาเนี่ย มาผนวกกันกับสัญลักษณ์สองสัญลักษณ์นี้ก็คือผีน้อย
อืม
กับกบชัยโย
อืม
ผีน้อยเนี่ยเราก็ทำให้มันสมชื่อคำว่าผีน้อย
อืม
อืม
ก็คือให้มีรูปร่างหน้าตาน่ารักก็คือเป็นผีแคปเปอร์เลย
อ่าขี่แคปเปอร์
อ่า
แต่ถ้าในลอตเตอรี่เนี่ยมันจะเหมือนผีหัวกะโหลกอะไรอย่างเงี้ย
ขี่แคปเปอร์ อ่าอ๋อ
อ่า
อ่าแต่คราวนี้เราได้ทำเปลี่ยนรูปลักษณ์หน้าตาให้เป็นเหมือนผี
ผีน้อยแคปเปอร์
อ่าผีแคปเปอร์
อืม
ซึ่งทำมือท่าทางเดียวกันกับลอตเตอรี่ทุกประการ
ค่ะ
อืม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 
อะไรเงี้ย แล้วก็มีรูปกบอ่าก็คือยกมือขึ้นสองข้าง
กบชโย ครับ
อ่าเป็นกบชัยโย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือในสองรายการเนี่ยพอเราทำเป็นตัวเป็นตัวตายหรือตัวแทนเนี่ยก็จะมีกิ่ง ถึงเล็กแต่เขย่าดังด้วยนะมีกิ่งด้วย
อ่ามีมีใช่ใช่มีมีเสียง
อ่ามีกิ่งเขย่าดัง ทั้งสองตัวเลย อ่าก็คือทั้งทั้งผีแล้วก็กบ จะมีกิ่งเขย่าดังอาจจะกิ๊กกิ๊กเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
อืมเพราะมันตัวมันเล็ก
ค่ะ
เพราะว่ามันเล็กมาก
อืม
แล้วก็ในกบชัยโยเนี่ย เรา ที่ท้องเนี่ยก็จะเป็น อ่าหู หูพูดนำโชค ที่ตรงฝาปิด
บางทีไม่ได้ยินนะ
ที่ท้องจะมีฝา
อืม
มันเล็ก
ปิดและมีหูพูดนำโชค
อืม
อ่าในในรูปของกบชัย
อืม
กบ
โย
สีทอง
ส่วนตัวผีน้อยเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง
เรื่องปัญญาเหรอคะอาจารย์
อ่าตัวผีน้อยจะอยู่ด้านหลังหลังหัว
ค่ะ
อ่าผีน้อยจะอยู่ด้านหลังหัวก็เป็นสัญลักษณ์พูดนำโชค
อืม
อืม
เหมือนกันแล้วก็ข้างในก็จะฝังเม็ดกิ่ง
อืม
อืม
อ่าก็คือให้
ของผีน้อยของผีน้อยนี่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการที่คิดถูกจังหวะถูกโอกาสหรือเปล่าอาจารย์
พวกนี้มันจะในในวิชาระบบเหมาซานเนี่ยบอกแค่ว่า อันนี้เป็นตัวแทนตัวแทนหรือตัวเป็นตัว
อืม
อ๋อตัวตัวเป็นตัวตาย
ตาย
อ่าฮะ
อ่าซึ่งมีพลังงานเหมือนกันหรืออาจจะมีพลังงานมากกว่า ของของเดิม
ของเดิม
อ่าคราวนี้ไอ้ถามว่าผีน้อยกับกบชัยโยมีพุทธคุณยังไง
ค่ะ
อืม
มีพุทธคุณดุจเดียวกันกับอ่าสิ่งที่เราเอามาแทน ไอ้สิ่งที่เราเอามาแทนก็คือสัญลักษณ์ของลอตเตอรี่ ที่ถูกที่เราที่ถูกเรานำมาแทนในการสร้างรูปลักษณ์ขึ้นมา
ครับ
ก็อย่างที่รู้ว่าสัญลักษณ์นี้อยู่ใน ลอตเตอรี่ใบไหนก็มักจะถูกรางวัลใหญ่
ค่ะ
หรือมีโชคอยู่เสมอและถูกรางวัลใหญ่ๆ
ค่ะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาสัญลักษณ์นี้มาเป็นตัวตัวแทน
ครับ
ในการสร้างรูปเคารพก็คือรูปเทียมขึ้นมา
ค่ะ
อืม
แล้วก็บรรจุพลังงานตามวิชาความเชื่อของเหมาซาน
อืม
ครับ
มันก็จะมีพุทธคุณในเรื่องของนำพาไปหาโชค
โชค
จำนวนมาก
ค่ะ
หรือโพกโชคขนาดใหญ่สำหรับคนทั่วไปที่ทำการค้า
อืม อืม
แล้วพกอยู่เนี่ยอาจจะไม่ถูก พกไว้ถ้าถึงแม้เราไม่ได้เล่นเล่นลอตเตอรี่
อืมอืม
แต่เราก็จะมีโชคในหน้าที่การงานที่เราทำ
นำพา อ่าค่ะ
อ่าเป็นก้อนใหญ่ๆหรือบาง
อืม
ค่ะ
คนพกไปประมูลงาน
อ๋อไปของ
อืม
อ่า
งานใหญ่ๆอะไรนี้
ไปลุยงานก็จะได้งานใหญ่ๆ
ค่ะ ก็จะเจอ
อืม
แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดและตั้งใจจะทำมาด้วยส่วนหนึ่งก็คือ
ลูกค้า ค่ะ
คนที่ชอบเป็นในหน้าขายที่ดิน
อ๋อเยอะเยอะ
อืม
ในดวงเนี่ยไม่สามารถทำอะไรที่มันใหญ่ๆได้
อืม ได้
ค่ะ
แต่พอเรามีผีน้อยกบแคปเปอร์เนี่ยโชคใหญ่โชคลาภใหญ่มันจะอยู่กับเรา เราก็จะมีพลังงานในการทำของที่มันใหญ่ๆได้
อืม
ต้องห้อยคู่กันใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ห้อยคู่กันในหนึ่งกล่องเราก็เลยทำมาเป็นสององค์เลย
ต้องเรียบต้องเรียบคู่งี้เหรอ
อ่าให้
ต้องเลี่ยมคู่ไหมคะหรือว่าเลี่ยมแยกก็ได้
ไม่เลี่ยมแยกก็ได้อ่าเลี่ยมคู่ก็ได้เลี่ยมแยก
แต่ต้องพกคู่กัน
อ๋อแล้ว
ก็ได้เลี่ยมยัง
อืม
แต่อ่า
ไงก็ได้
แล้วแต่
อ่าแล้วแต่
อ่าให้มันอยู่ด้วยกันแค่นั้นเองเลี่ยม
ค่ะ
อืม
เรียบเลี่ยมยังไงก็ได้อืม
อืม
อันนี้นี่ถือเป็นสัญลักษณ์ของเชิญเหมาซานที่เรียกว่าตัวเป็นตัวตายก็คือตัวทายตัวแทน
ครับ
มีพลังงานดุจเดียวกันกับสิ่งที่เรานำมาเทียมก็คือเป็นผีน้อยกับกบแคปเปอร์
อืม
ผีน้อยแคปเปอร์กับกบชัยโยเออ
กบชโย
เออ
แล้วก็จันแต่ผีแคปเปอร์อย่างเดียวกับกบชัยโย
อืม
จ้ะ
อืม
คือมีพลังงานที่สามารถนำพาไปหา พลังงานหรือโชคลาภก้อนใหญ่ๆ
ค่ะ
ได้
อืมอืม
นำซ้ำเนี่ยในพูด นำโชคที่เป็นฮูที่เอามาใส่ในเชิงสัญลักษณ์เนี่ย ยังมีผู้ในคุณในเรื่องเมตตามหานิยมและ
อ๋อ
อืม
เจรจาด้วย
อ๋อที่
ในตัว
อืม
อาจารย์บอก
ของฮูเอง
ค่ะ
ในเหมาะสำหรับนายหน้าค้าที่ดินด้วยใช่ไหมว่ามีการเจรจาค้าขายเออ
ใช่มันเหมาะกับในหน้าค้าที่ดินจะเหมาะคนทำมาค้าขาย
อืมอืม
และที่สำคัญคือคนที่ชอบการเสี่ยงโชค อันนี้สำคัญ
สำคัญอันนี้สำคัญอืม
จ้ะ
อ่าสำคัญมาก
อืม
คราวนี้พอเราจริงๆอ่ะเราจะทำมาแยกสององค์ก็ได้แต่คราว
ใช
ใช่
นี้
่
เราทำตามตำราก็คือมันอยู่ด้วย
คู่กัน
ให้คู่กัน
กันสององค์ ก็คือสองรูปลักษณ์เนี่ย
อืม อ่าต้องอยู่ด้วย
จ้ะ
แล้วมันเฮงรุนแรง
กัน อืม
อืม
เราก็เลยสร้างมาทั้งสองรูปลักษณ์แล้วก็ให้เช่าในเซตเลย
ทั้งคู่
อ๋อ
หนึ่งเซตมีสอง
เลย
ทั้งกล่องเลย
องค์เลยอ่า
อ่าอาจารย์ไม่ต้องแยกว่าเออเช่าออกผีน้อยก่อนแล้วกดไขโยค่อยตามมาอาจารย์ไม่
อ่าใช่
อืม
อาจารย์ให้ทั้งเซตเลย
ใช่ เอาไปทั้งเซตเลย
ค่ะ
อ่าไปทั้งเซตเลย
แล้วก็ เนื้อที่นำมาสร้างเนี่ย เป็นเนื้อนวโลหะ
เนื้อนวะทั้งคู่ใช่ไหมอาจารย์
อ่าเป็นเนื้อนวโลหะมหาชนวนที่เรา
อืม
ค่ะ
ใช้สร้างในวัตถุมงคลเราทุกรุ่น
อ่าครับ
อ่า ก็ถือว่าในเนื้อโลหะก็มีชนวนมวลสาร
ครับ
และที่สำคัญคืออันนี้ผ่านพิธีกรรม อ่า โดยวิชาเหมาซาน
อืม
แล้วก็ผ่านพิธีการไหว้ครูเป็นวัตถุมงคลที่ เป็นวัตถุมงคลรายการไหว้ครูชิ้นแรก
รายการแรกชิ้นแรก
ชิ้นแรกถูกต้อง
อ่าของปีหกสี่ที่ผ่านงานไหว้ครูปีหกสี่แล้วให้สมาชิกเช่า
อืม
ค่ะ
จ้า
อ่า อันนี้ถือเป็นชิ้นแรก
อ่าชิ้นแรกก็เป็นคู่นี้เลย
ปกติเนี่ยเราวัตถุมงคลเราเนี่ยให้เช่าชิ้นละเป็นพัน
ใช่ใช่
ถูก
แต่อันเนี้ยมันสององค์ก็
อ่า
อืม
คือสองชิ้น
อ่า
และมีมันมีความจำเป็นที่จะต้องพกคู่กันพกอันเดียวแล้วมันได้พลังน้อย
คู่ด้วย อ่า
อืม
มันเลยมีความจำเป็นที่จะพกคู่กันเราก็เลยให้เช่าทีละสององค์เลย
แล้วอาจารย์ แล้วอาจารย์ทำกล่องให้ด้วยนะ
ใช่
อ่าทำกล่องอย่างดี
อ่าวิสารพลาสติกนะ
ใช่ทำกล่องให้อย่างดี
อ่ามีกล่องให้ด้วยอ่า
แล้วก็ที่ตัวผีน้อยกับกบชัยโยเนี่ยก็
มีเลข
ครับ
มี
ด้วยเหรอคะ
ไม่มีเลข เพราะว่ามันเล็กมาก
อ๋อแต่มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันเล็กมันเล็ก
แต่มีคำว่ามันตัดสยาม
อ๋อตอกมันตาตอกมัน
อ๋อมันต
อ่า มี
ตา
า
โค้ดมันตัดสยามให้
อ่า
ก็
ว่า
อ่า
คือจะเห็นชัดเลย
ยาวๆอืมอืมใช่
อ่าอ่า
มันตัดสยาม
ใช่มันตาสยาม
อืม
ให้รู้ว่าเป็นของมันตัดสยาม
ครับครับ
อืม
อ่า อันนี้ก็ให้สมาชิกเช่าได้
อืม
ถือว่าเป็นการเปิดศักราชของรายการมันตัดสยามกับการ
อ่า ไว้ครู
เสกวัตถุมงคลในงานไหว้ครูชิ้นแรก
ในราคาค่ะอาจารย์
ครับ
อ่าในราคา หนึ่งพัน บาท
โอ้โหกล่องเนี้ยหนึ่งพันบาทนะ
โอ้ โอ้
หนึ่งพันบาทนี่
ไม่ใช่องค์เดียวนะ
ได้สององค์
โอ้ได้ทั้งสององค์
คือสององค์ได้
อ่า
ด้วย
หนึ่งพันสองสององค์เนี่ยหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันโอ้ถูกมาก
ค่ะ
ก็คือเช่าแค่หนึ่งพันบาทก็คือได้พระสององค์เลย
ถูกมาก ครับ เนี่ยได้ทั้งกล่องนี้เลยได้อย่างนี้เลย
อ่าคราวนี้เลี่ยมเนี่ยจะเป็นปัญหาว่า
จะเรียบยังไง
จะเลี่ยมยังไงจะเลี่ยมคู่หรือจะเลี่ยมชิ้นเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันถ้ามันถ้ามันเลี่ยมคู่มันไม่รู้จะเลี่ยมได้ไหม
ถ้าเรียบได้น่าจะแพงถ้าเป็นคู่นะ
ว่าน่าจะเลี่ยมชิ้นเดียว
ถ้าเป็นคู่มันอาจจะเป็นยาวๆอย่างนี้อาจารย์
แต่เล็กๆเออใช่
ไม่รู้ต้องหาวิธี
มันจะยาว
อ่าเดี๋ยวดู
ไปถาม
อ่าอ่า
เดี๋ยวดู
ช่างดูถ้า
อ่า
ค่ะ
ใครจะใช้แบบเลี่ยมนะ
ได้
ได้ได้
ได้ได้
เดี๋ยวเขาให้ช่างไปออกแบบ
ได้ได้
ได้ค่ะ
อ่าว่า
อันนี้อันนี้มันพกต่ำก็ได้มึงอาจารย์ไม่จำเป็น
ใช่
พกต่ำพกสูง
พกสูงนะพกสูงพกต่ำได้หมดอืมอืม
ไม่จำเป็นต้องไปแฝงคอ
ได้ค่ะ
อันนี้ไม่ควรจะแขวนคอด้วยนะ
ไม่ควรแขวนคอด้วยเออ
อ่าไม่ควรจะแขวนคอพกให้เป็นเครื่องรางใส่พวงกุญแจใส่กระเป๋า
อ่าอ่าอ่า
อ่าใส่เป็น
จี้เป็นสร้อย
จี้ห้อยห้อยข้อ
อืม
ตุ้งติ้งอะไรอย่าง
มือ
ใช
เงี้ยนะ
ห้อยกำไลอะไรเงี้ยหรือใครจะไปอะแดป
่ใช่ พวงกุญแจ
ทำเป็นต่างหูก็ได้
อ่
อ่า
ไปเลี่ยแล้
า
ใช่
วทำเป็นต่างหู
ใช่
อ่าใช่
ก็ได้นะ
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
อ่า
พกยังไงก็ได้ให้ติดตัวเรามากที่สุด
ใช่ใช่ให้
อ่าอ่า
อยู่ใกล้ตัวมากที่สุด
ติดตัวเราง่ายที่สุด
อ่า
ก็จะนำพาโชคลาภ
อ่าถ้าถ้าเอาไปไว้กับหูนี่จะทำให้แบบมีเซนส์
โชคก้อนใหญ่ๆเข้าหาเรา ค่ะ
ในความเชื่อของเหมาซานเนี่ยนะ
อ๋อ
บางคนก็อาจจะเป็นกำไล
เออ เออ
อ่า
อ่าทำเป็น
เออเป็น
ทำเป็นกำไล
กำไลทำเป็น
ตุ้งติ้ง
ทำเป็นแหวน
แหวน
อืมอืม
ก็ได้
ได้
ชอบทำเป็นอะไรก็เอาไปทำเป็นแบบนั้น
ทำได้เลยอืม
ค่ะ
ไม่ไม่เสื่อม
จ้ะ
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ชั่วกับชั่วกัน
ได้ค่ะ
อืม
อ่าตราบใดถ้ายังอยู่ด้วยกันเป็นคู่ก็ใช้ได้
ต้องอยู่คู่กันนะ
แล้วก็จะมีปัญหาก็คือถ้ามันไม่ครบคู่ล่ะ
อ่า
ถ้ามันไม่ครบคู่เนี่ยพลังงานก็จะหายไปครึ่งหนึ่ง
พลังงานก็หายไปแค่นั้นเอง
อืม
ที่ทำมาสองอย่างคือหยินกับหยางด้วย
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
อ่ามีสภาวะหยินกับมีสภาวะหยางผีนั่นมันเป็นหยินอยู่แล้ว
อืม อืม หญิงใช่
อืมอืม
กบกระโดด
อืม
อืม
กบที่มันกระโดดก็เคลื่อนไหวอยู่แล้วแล้วมัน
อ่า
อ่าใช่
อ่า
ยกมือกระโดดเนี่ยก็คือเป็นหยางอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าอ่า
อืม
ให้มันมีสภาวะหยินกับสภาวะหยางอยู่ในตัวเองเรียบร้อย
ครับ ครับ
ค่ะ
ในเชิงของสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นวัตถุมงคลที่เป็นชิ้นแรก
อ่า
ที่ผ่านงานวิธีการไหว้ครู
ใช่
แล้วก็สองชิ้นด้วยซ้ำไปให้
อืม
ใช่
เช่าในราคาที่ถูกมาก หนึ่งพัน บาท
ถูกต้อง
ใช่ครับ
อ่าใครที่เป็น เอฟ ซี สายมู เอฟ ซีสาย
อ่า ฮานอย
ตัวเลขอ่า เอฟ ซี สายเรื่องการพนันขันต่อและไดหน้าเนี่ย
ชอบ
เออ
ไม่ควรพลาด
เสี่ยง
ได้ครับ
ถูกต้อง
นะไม่ควรพลาดในเทปนี้ก็ผีน้อยกับ
จ้ะ
ครับ
กบชัยโยของมัตตสยาม
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้ถือเป็นวัตถุมงคลที่แปลกและถ้าเกิดถ้ามีการพูดออกไปเดี๋ยวเราว่ามันน่าจะเป็นกระแสที่ดังมาก
ใช่
ผีน้อยกับกบชัยโยแล้วก็ดูเถอะ
มีก๊อปแน่นอน
มีเต็มบ้าน
ถูกต้อง
ใช่
ต่อไปก็จะมีวัตถุมงคลผีน้อยกบชัยโยออกมาเต็มไปหมดอ่ะ
บูชา
อ่าใช่
อ่าในความเชื่อของเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ต่างๆวันนี้ก็เป็นความรู้พอประมาณกับผีน้อยและกบชัยโย
อืม ครับ